สวัสดี
ให้คอยพอกเลย โอ้ยเฮ้ยโอ้โหเจ๋งว่ะ โอ้โหเลือด
อือ อือโอเคจบไป ได้มาแล้ว
เฮ้ย
สวัสดีครับ มาพบกับพี่นูปพี่ส้มจุกใน doonoobch Channel วันนี้เราอยู่กันในเกม Elden Ring ก่อนรับชมคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผม
สวัสดีครับพี่นุ๊ก
วันนี้เราได้
มึงไปเอาชุดอะไรมาเนี่ย
หมวกเบคอน
มันไม่เหมือนเบคอนว่ะมันเหมือนอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย อันนั้นมันเกม Roblox ไม่ลืม อันนี้หมวกเขาอะไรก็ไม่รู้นะ ชื่อมันเอาเต็มๆเลยชื่อมันคือชื่ออะไรรู้ป่ะก็พฤกษาพิมพ์หลอม
อันนี้มันถ้าคนเสียยานี่คุณว่าเดบรันนะเนี่ย
ขวิดได้เลยใช่ไหมเฮ้ย
เออแม่งเหมือน
แต่เรื่องของเรื่องคือมันมีความเจ๋งไงรู้ป่ะ มันคือชุดของ Crucible Knight เว้ย และไอ้ Crucible Knight เนี่ย มันเคย Knight ตัวหนึ่งที่เราเห็นกันเป็นประจำอะนะ เดี๋ยวกูจะใส่โล่ของมันให้ดู มึงเห็นปุ๊บมึงจะร้อง อ๋อ ไอ้นี่เอง ตีกูตายหลายทีแล้วอะไรเงี้ย นี่จำโล่นี้ได้ไหม
อ๋อมันไม่ช่วงกลางคืนด้วยนะ
ใช
บางที่จะเจอแม่งมันรู้ตัวทะมึนทะมึนน่ะเนี่ยไอ้คุยเออไอ้เขายาวเนี่ย
จำได้ไหม แล้วที่สำคัญ แม่งบินได้ด้วย <laughs> ไอ้ตัวเนี้ยที่มันจะกางปีกบินนะ
เออว่ะ
อ่ะ คราวนี้กูจะบอกให้ว่าไอ้ Crucible Knight เนี่ยมันมีของเด็ดอยู่เว้ย มันก็คือเป็น Incantation บวกกับชุดเนี้ยมันจะทำให้แม่งแรงขึ้น
กินแคนดิชันนี่คือมนตา
และ มนตราใช่ คราวนี้มันมีมนตราอะไรบ้างนะมาดูกัน แม่แต่มันก่อนที่
นะ
เราจะไปดูก็มาใส่กันก่อนเลยดีกว่านะปึ๊บนี่มันมีมนตราอะไรบ้างเรามาดูกันเลยปึ๊บนี่นะไอ้ข้อไอ้พอกเนี่ยหนึ่งอัน แต่เราจะใช้อันนี้ก่อนอันแรกที่เราได้มาง่ายๆเลยก็คือหาง
ออกหอยพอก
วิธีการใช้ก็ง่ายๆแบบนี้
ไอ้หางนี่กูว่ามีแล้วนี่หว่าหางอะเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
ไอ้หางนี่ทำไงนะไปตีคุกวะ
ไปตีคุกไปตีคุกเดี๋ยวพาไปดูแล้วเราก็มาตียักษ์ก่อน
เออ
อ่ะดูไม่บัฟอะไรเลยนะ โอ้ย
อืม กว่าตีสองทีกวาดกวาดนี่ตายนะสองทีเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้นะเนี่ย
นี่ไง จะได้มันเหมือนแบบ
แล้วยาวมันก็ยาวยาวนะ
จระเข้ฟาดหาง ใช่มันเหมือนจระเข้ฟาดหางไง
เออยาวเหมือนกันเฮ้ยก็โอเคโอเค
อุ้ยใจเย็นดิพี่ยักษ์ ขอโชว์ก่อนนี่
อืมอืมแต่ตัดขาเหรอ
เหมือนจระเข้ฟาดหางอ่ะอันนี้เป็น skill แรกนะซึ่งแรงนะบอกเลย
เอ อ
ค่อนข้างแรงใช้ได้ใช้ได้แล้วก็มาดู
ใช้ได้ใช้ได้
skill ที่2อันนี้เป็น skill Crucible ถ้าใส่ชุดนี้แล้วจะแรงขึ้นนะมันเท่จริง skill ต่อไปคือ skill ควิด
ควิดเลยเหรอ
ควิดเลย
เอามา
อ่ะรูนี่ปึ๊บล็อกพี่ยักษ์ก่อน
ร่างอะไรมีเขาอะไรร่างพิมพ์หลอมเขาเหรอ
ถ้าจะ ให้ดีขอบัฟหน่อยแล้วกัน
เอาสิเอาให้สุดเลย
นิดนึงนะแล้วก็จะควิดแล้วนะพี่ยักษ์ ขอควิดหน่อย
อืม เล่าหน่อย
ชัว
เขาให้
โอ้โหไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวเราจะควิดยักษ์ก่อนให้ตายก่อน
ถอย ถึงเหรอ
ไม่ถึงว่ะ
ไม่ถึง
คือมันดีตรงไหนรู้ไหม
ยังไง
เนี่ยมันกระเด็นไง
อ๋อพอโดนเสร็จถ้าไม่ตายจะกระเด็น
แล้วโดน แล้วโดนสองตัวด้วยเห็นไหม
อืมอืม
เรียบร้อยเมื่อกี้ควิดนี่โดนทั้งยักษ์ทั้งตัวลูกน้องเลยนะ อันนี้
เออก็ดีเว้ย
ไม่เท่าไหร่นะบอกเลยว่านี่ไฮไลท์อยู่อันนี้ ไฮไลท์คืออันนี้เลย
ทีเด็ดเลยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวอันนี้จะทำเอาไว้ตอน เปิดคลิปเลยไฮไลท์ของมันนี่ เหมือนเดิมกินน้ำก่อน ปึ๊บ Golden Vow สักทีหนึ่งกันหมด หลังจากนั้นเราจะใช้คอหอยพอก <laughs> ดูรูปมันเหมือนคอหอยพอกอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะพี่ สวัสดี
ให้คอยพอกเลย โอ้ยเฮ้ยโอ้โหเจ๋งว่ะ โอ้โหเลือดสาดเลยอืมหน้านานนิดหน่อยนะโอ้โหถึงตายขาสั่นเลยนะยักษ์ขาสั่นแล้วนะ
ยาขาสั่นเลย
เจ้า
อันนี้เจ๋งสุด บอกเลยนะว่า skill 3อันเนี้ยถ้ามันจะแรงถึงประสิทธิภาพที่สุดคือต้องใส่ชุดนี้
อ
ชุด Crucible Knight แม่งโคตรเท่
ื ม
ปะ
เออว่ะ
อยากได้ยัง
เออเออน่าสนใจเลย
กูจะบอกให้ว่าชิ้นแรกอยู่ตรงไหนรู้ป่ะ ชิ้นแรกหลายๆคนมาอยู่แถวริมเกตเนี่ยก็คงจะเคยมาแถวประตูวายุด่านนู้นนี่นั่น
อืม
นี่มันอยู่นี่คุกปีผนึกเนินวายุ
เออนี่ทำได้ตีคุกได้อืม
ใช่ถ้าเราไปถึงปุ๊บเปิดคุกปั๊บมันจะมี monster ออกมาตีซึ่งมันมีหางไว้เป็น Crucible ตัวสีม่วงๆมีหางถ้าเราข้ามตายเราก็ได้ incantation ที่เป็นหางนะ คราวนี้ไออันที่สืองสองอันอันที่สามเนี่ยรู้สึกว่าส้มจุกมันยังไม่มีมั้ง
อ ม ยังไม่มีสักอันเลย
ยังไม่มีอันที่สองอยู่ไหนอันที่สองอยู่ที่ มันมี knight อยู่ตัวมันอยู่แถวๆเนี้ย
เออเหรอ
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
กูแล้วกูว่ากูตีเดินเนียนหันไม่เห็นจะมีได้เลย
เฮ้ย มันมีทางลับเว้ยเดี๋ยวพาไป
เอาจริงดิเอาโอเคโอเคเอาไป
ส่
เอาไปจอกูเลย
วนตัวที่สามเดี๋ยวเล่าตัวที่สามก่อน
เออได้ได้ได้อ่ะ
ตัวที่สามมันอยู่ตรงไหน
ใจกูไปแล้วเนี่ยอ่ะ
skill ที่สามอยู่นี่เว้ยเมืองของไฟ
กูผ่านมาแล้วอีกอ่ะก็ไม่มีอะไรนี่
นะ ใช่ เรื่องคือมึงต้องฆ่าบอสให้ได้ก่อนด้วย
ฆ่าแล้วเรียบร้อยเนียน
นั่นแหละเดี๋ยว
เช่นอะไรอะไรกาดอะไรอะไรนะ
รายการ
เออ
ราชาผู้ลบหลู่ที่เป็นงูอ่ะ
เออ เออใช่ใช่
ไปดูจอมึงเลย
ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว
นี่ พอนี่ชื่ออะไร
หอคอยกำแพงปราสาทใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
อ่าโอเค
เข้าไปปุ๊บออกประตูมามันจะเจอนกอินทรีเคลียร์ให้ดีนะ
ล็อก ล็อกอินซีใช้นี่ดีกว่าใช้นี่ดีกว่า
เออ ไม่รู้ไม่รู้เหยี่ยวหรือนกอินทรีนะเรียกไม่ถูก
อีแรงเลยเนาะ
แรงเหรอเออยิงมาจากไกลๆน่าจะดี
เออบักเขาให้
เออมันมีต้องสามเคลียร์สามตัวนู่นอีกตัวหนึ่ง เพราะมันชอบเอาระเบิดมาปาหัวเราอะ
เออบักเขาให้เอ้าเปลี่ยน
เฮ้ย วะ
อยู่ดีก็เปลี่ยน นี่เอาให
เปลี่ยนเป้า
้
ระวังไอ้ตัวนี้นี่เดินใกล้ไม่ได้นะเดินใกล้ออกมาเลยนะระวังปุ๊บ ออกมาแล้ว ปุ้ม
อื
เรียบร้อยเจ็บตาย
ม อื
ปึ๊บ
มสะใจจริงๆเลยเมื่อ
อ่ะ
ก่อนโดนทีครึ่งหลอดแม่ง
อ่ะโอเคเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
เออเฮ้ยนี่แหละ
ทางนี้ถูกไหม
ขึ้นไปเลย เออเออ
เดี๋ยวตรงนี้เหรอ
เห็นไหม ให้กระโดดลงไปเลยนะตรงที่มีตรงสือน่ะเดินดีๆนะก้มๆหน่อยมองนู้น
ใช่หรือเปล่า
ก้มหน่อยมันมีทางเห็นปะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออไปเลยปุ๊บ
โอเค
ปั๊บอ่า คราวนี้เราก็ออกขวา
ขวาขวาตึงเต้นชิบหายเลยว่ะขวาเออ
เออขวาขวาอ่ะ
เอาตัน ตันนี่อ๋อทางนี้
อ่ะเกาะ ลูกกำแพงไปข้างล่างมีทางให้ยืนแหมมาตอนมืดลำบากหน่อย
ไอ้นี่แหละตื่นเต้น
เออ
อ๋อไอ้แล้วไอ้ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเหรอ
อ่า ไม่ใช่อันนั้นของ
เอาเหรอต้องไปงั้นป่ะ
เออ เฮ้ยตรงนั้นต้องเป็นโล่ด้วยลงไปเลย
เอาเหรอ เอาดิโลกโลกเอาไว้ก่อนแล้ววะ
โล่ไว้ แถมเยอะไว้คลิปนี้ ไอ้ยะ
เอออย่า
เฮ้ย
เอ้ย
ไหนต่อ
เอาเอองงแล้วเนี่ยเอาไงไปไหนหมดแล้วเอาเฮียกลับไปได้แล้วมั้งเนี่ย
เออเนี่ย ไปไปไป
แกล้งกูเนี่ยอ๋อข้างล่างมี ข้างล่างมีก็ไปดิ มาหับก็ให้
นี่ แล้วก็ออกไป ไปนู่นไปทางนู้น
ทางโน้นทางโน้นทางโน้น
เออเนี่ยเดินไปเดิน เฮ้ยเห็นปะมีเห็นปะเออ
ข้างล่างนี่เหรอ เอาไปดิ
ลงไปเลย เดี๋ยวบอกให้ตรงนี้มันจะมีของแถมนะของแถมไอ้กุ้งกิ้งอ่ะ
เอากิ้ง
เจอมันยังได้ยินเสียงไหม
ยังไม่ได้ยินเลยอ่ะ
เออเดินเดินเดินไปตรงที่มีเขียนเขียนตรงพื้นอ่ะ เดินไปปุ๊บเดี๋ยวมันจะมีกุ้งกิ้ง
เออ เออ เอาเหรอ
เออเนี่ยเนี่ยอ่ะลงไปเลย
เขาให้กูลงไปเหรอ
ลงไปเลย
เอ้ยเฮีย เฮ้ยเอ้ยเอาว่ะเฮ้ย
ได้ หน้าตา จริงเลย ชัว
อ่า
ได้
เข้าสงครามวายุพระเจ้า
เนี่ยกูได้มาแต่ไม่เคยใช้เหมือนกัน
ไอ้นี่มันท่าเดียวกับนั่นนี่หว่ามาอันนั้นบอกว่าไอ้อะไรวะไอ้บอส
เนาะ
มารีเนียเปล่า
จริงดิ
สงสัยเอ้ยเอากูหลงละไปไหนต่ออ่ะ
เออ ไปมืดมืดเลยตามทางไปมันมืดหน่อย
อุ้ยเชี่ยเกือบตก
ใครที่มากลางวันนะจะดี มากลางคืนมืดหน่อยเฮ้ย ตรงนี้ระวังนิดนึงเราจะต้องสู้กับ Crucible Knight อ่ะออกไปนู่นแล้วน่ะ
เอา เอา เอาบัฟก่อนดิ ไอ้ยไม่ใช่กดผิดชิบหายแล้ว
เอ้า
มาเอาแค่ของแค่นี้ก็พอ
เดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
โอ้ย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 
แม่เสียดายมันมืดมองไม่เห็นเลย
โอ้ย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  โอ้ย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 มันเอากูละมันเอากูละ มันเอากูละ เอา
ไม่เท่าไหร่ ตัว เรียบร้อย มันเป็น Crucible Knight ในช่วงแรกๆมันตีง่าย
อ๋อเออนี่แสดงว่าอันนี้เนี่ยใครที่เล่นชุดแรกๆน่าจะสู้ไหวนะ
ไหวทุกไหว
นี่ขายว่าเราแบบว่านั่นนะอ่ะเสร็จแล้วทำไงต่ออ่ะ
อ่ะก็ไปเมืองภูเขาไฟ
เดี๋ยวนะขอไปดูนี่ก่อนนะมันมีอะไรป่ะเนี่ย
เฮ้ย เออมันจำได้ไหมมันมีลิฟต์อยู่ตัวที่มันใช้งานไม่ได้ในปราสาททอง
เออจำได้จำได้ที่ตรงพรใช่ไหม
ใช่นี่แหละเรา
เออ เราก็เข้าอีกอันหนึ่งไง
กลไกมันเสียไงเราต้องมากดกลไกข้างล่าง
เออเออ เอาตรงนี้เหรอเออเห็นละเอาขึ้นไปก่อนแล้วกันนะจะได้เปิด
เออ ขึ้นไปเลย เปิดกลไกวันหลังมามันก็ง่ายนะครับพี่
เผื่อมันเล่นอะไรในนี้
โอเค
ต่อไป
อ่ะอัน
เราก็จะต้องไปเอา
คอหอยพอก
อะไรอ่ะ เอาเท่าอีกอันหนึ่งใช่ไหม
คอ
เอ้ยเอามนตาอีกอันหนึ่งใช่ไหม
มนตราคอหอยพอก เออมนตราคอหอยพอก
โอเคงั้นเราวาร์ปไปเลย
<laughs>
ขอยพอ
อ่ะ
มันอยู่ไหนไหนอยู่นี่อยู่คาริตเหรอ
เมืองนู้นเมืองภูเขาไฟ
ภูเขาไฟเหรอภูเขาไฟไปที่ไหนครับ
ตรงห้องบอสที่เราตีบอสตายอ่ะ
เนี่ยเหรอ
เออไปเลย
ฟ้า ไลขาด
เราไปดูก่อนนะว่ามันมาหรือยังนะเกิดว่ามันยังไม่มาเราต้องกลับไปคุยกับหัวหน้ามันนะ
ไม่มีใครอ่ะนี่มีป่ะ
ไม่มี
ปกติถ้ามีเป็นยังไงไอ้นี่เปล่า
มันจะเป็นหัวมันจะเป็นหัวนอนอยู่แล้ว เหมือนแบบรวยลินรวยลินอ่ะ
อ๋อเหรอ
อ่ะถ้างั้นเรากลับไปที่ห้องของ คานิสก็คือ เจ้านคร
ราชินีเหรอ
เออเป็นเจ้านครเมืองไอ้ภูเขาไฟเนี่ย
จริงๆก็อยากจะฆ่ามันกันนะ แต่ห้องนี้มันฆ่าไม่ได้
ใช่
อยากจะตีไอ้ไนท์นี่หายเนี่ยพยายามกิ้งกวนตีนมันอยู่เนี่ยไม่ยอมเอาดิ
เออ อ่ะมันบอกว่ากูไม่อยากเอามึง
<laughs> ไม่ใช่ บอกว่าพระราชา เออข้าเศร้าจังเลยเลยเนี่ย แล้วไงต่อก็กลับไปที่ไอ้
คุยคุยเดิมๆคุยคุยอีกคุยอีก
คุยแล้วทำแล้ว
ย้ำยังลาก่อนแล้วนะ
ซ้ำแล้ว เออซ้ำไอ้นี่เหรอ
ไปนั่นเลย ไปห้องบอสเลยคราวนี้น่าจะเจอหัว ที่แบบว่าเป็น หัวปุบปุบปะปะแล้วมีนั่นแหละเห็นไหมอ้ยู่ตรงหน้าเลยเดินเข้าไปดูใกล้ๆมันไม่ทำอะไรเรา
เอ ย โอเค ไม่รู้กูบัฟก่อนนะ
เออ
บัฟก่อนนะ นี่อ้าวใช้ผิดอันอีกแล้วกู
บอกเลยนะ Crucible Knight ตัวนี้เก่งนะ ดังนั้นเนี่ย
หมายความว่าไงต้องสู้อีกแล้ว
สู้ดิ ไอหัวเนี่ยไปทำอะไรเราเราต้องตีหัวนี้ให้เลือดก่อนแล้ว Crucible Knight มันจะหลุดชุดเราตัวแดง โอ้โหนี่กะ buff เต็มเต็มตีนไปแล้วไอหัวนั่นเดินก็ไปสับๆเลย
เอาหมดอะ
แล้วก็เตรียมตัวรอ
เอาหมดอะเรา
เฮ้ยเติมเติมเติมยาก่อน
ไหนอะมีอะไรเลย อ๋อไม่ให้คุย
ฟันมัน เนี่ยฟันนี่
อ่ะฟันแล้วเหรอไม่ใช่บอกให้คุย
คุยกันแล้วอ่ะ
อ่ะคุยแล้ว ยากูจะหมดแล้วเนี่ยเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาชิบหายไม่ต้องมับแล้วมา
อ่ะ
มาลงมา เสร็จกูละ
นี่ไง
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 ไง นี่ไง ข้าตีหัวเราเข้าบ้าน ข้าตีหัวเราเข้าบ้าน
โอ้ย
เฮ้ยใจเย็นดิพี่
เนี่ยโดนบินได้ด้วยบอกแล้วไง คือหนีไปไหนไปไกลอย่าไปไกลบินมาหา
เฮ้ยชายที่บอกว่า
ใช่เนี่ยท่านี้แหละ นานๆจะมีคนโดนท่านี้
โดดกูบ้างเลย
โอ้ โหเลือดลดอีกนิดเดียวเองเหรอ อ๋อขึ้นก่อนแล้วเออ เอาสู้เขา
อย่างตีกูใหญ่เลยนะ ตีกูใหญ่เลยนะ โยกพิษโยกนี่โยกหลอกนี่
โอ้ย เออเออ เออ โอเคจบไป
นี
ได้มาแล้ว
่ ต้องให้ใช้ฝีมือ
แม่ก็
ยากที่ไหน
เหลืออีกชิ้นหนึ่งเหลืออีกชิ้นหนึ่ง
อุ้ยกูละเกียดมึงจริงๆเลยอะไรฮะ
ไปอีกชิ้นหนึ่ง ใครที่ดูไปถึงคลิปนี้ได้เลยบอก
เอ้ย ครบแล้วไม่เหรอ ครบแล้วไม่เหรอ
ล้างเหลือชุดไง
เอาอุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วนาง
เออเหลือชุดเนี่ยชุดนี้ คราวนี้เนี่ยใครที่มาถึงตรงนี้ได้เนี่ยแสดงว่า เราเนี่ยไปไกลแล้ว นึกออกไหม
นึกออกดิเพราะว่าอุ้ยตรงนี้มีหน้ากากด้วยนะพี่นุ้ยไม่มีหรือเปล่า
อ่าใช่ตรงนี้หยิบได้ครับตรงนี้หยิบได้
นะ กากขนมสกุลขนมกางเกงขนมเออ น่ากลัวมากเลยป่ะไป
อ่ะ
ต่อไปต่อชุดอยู่ไหนแถวนี้เหรอ
อ่ะคราวนี้เนี่ยชุดเนี่ยมันอยู่ที่เมืองใต้ดิน
เออของใต้ดินใช่ที่ข่าวว่าอยู่ใต้ดิน
อ่า อยู่ใต้ดินแต่ว่าเป็นอยู่ใต้ดินของนครหลวงแรนเดล
เอาละมันก็คือตัวนี้
มันชื่อ ก้น ใช่
คนบึ้งลากฝังลึก
คือ ก้นบึ้งรากฝังลึกซึ่งมันเป็นเมืองที่เป็นรากต้นไม้พฤกษาทองศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่
ใช่ถ้าเกิดคลิปก่อนหน้านี้เราไปเอาอะไรกันนะ
อ่ะ
เราไปเอา
โอ้ ไม่เท้าไม่เท้า
คาถา
เออ
ใช่ไหมเราไปเอาคาถากันคือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคแล้ว
อ่ะถ้างั้นเราจะไม่พูดถึงว่าไปยังไงแล้วนะเราก็จะไปที่พรที่ชื่อว่า
อือฮึ
นครนิรันดร์ไร้นาม
โอเคนครนิรันดร์ไร้นามนะทางมาถึงนี่แล้วครับ
เดี๋ยวพี่นุ๊ก จะบอกทางให้นะหันหลังเลยครับ ตรงนี้แหละเราจะต้องหาทางลงไปให้ได้
ม้าหรือว่าอะไร
เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันจุดเริ่มต้นปะเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อโอเคอ่ะลงไป
ตรงนี้ตรงไหน
ขี่ม้าไป
ลงไปข้างล่างนี่เหรอ
ใช่ข้างล่างเนี่ยสังเกตดูมันจะมีกลุ่มทหารยืนอยู่เต็มเลย
เออใช่
แล้วก็ไปซ้ายมือนิดนึง มันจะเห็นปราสาทเห็นไหม
ข้างหน้านี่นะ
เออ
ไปตรงนั้นใช่ไหม
เราจะวิ่งไปหลังปราสาท
หลังปราสาทโอเค
หลังมันจะเป็น ไม่รู้เป็นเรียกว่าปราสาทนี้ป่ะ เป็นอาคาร ค่ายสองตัวนี้ก่อน จะได้สบายใจ
บอกตัวนี้คือตัวไหนวะตัวที่เดินเดินเนี่ยเหรอ
ส่วนไอ้ที่ เนี่ย ใช่มันอยู่ในปราสาทตัวหนึ่งแล้วก็เดินอยู่หน้าตัวหนึ่ง นั่นแหละ ก็ฆ่าให้เรียบร้อยก่อนจะได้สบายใจ แล้วก็อาจจะได้ของด้วยถ้าจำไม่ผิดจะได้ของมาด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
โบ๊ะเขาให้
โอ้ อ่ะอยู่ในปราสาทอีกตัวหนึ่ง เห็นไหม
โบ๊ะเขาให้วิ่งมา
เอออาจจะไม่ถึงนิดนึง
โบ๊ะเข้ามา
ไฮโลไฮโลนิด
ไม่เฮ้ยมันวับได้วะ
คือทหารไอ้เฝ้าสุสาน
โบ๊ะไง
อุ้ย เห็นอาวุธเลย อ่ะสับสับชั่วชัวจบเฮ้ย ไม่ธรรมดาได้ของได้ของ
ธรรมดา
ได้ของได้อะไร ปึ้ง
เสื้อเกราะอัศวินสุสาน
โอ้ยหายากอยู่นะ
เหรอโอเคไปต่อนะ
เข้าไปเข้าไป เข้าไปหยิบของก่อน
เข้าไปในปราสาทเหรอ
เออเข้าไปหยิบของก่อน อุตส่าห์ตีได้แล้ว
เฮ้ยมีตัวว่ะ
หนึ่งตัวก็จัดการมัน
เฮ้ยตัวนี้แม่งท่าทางจะโหดเอานี่ดีกว่า ปากคอมหายไปไหนวะ
มันไม่มีหัว
ทุกดอกโอเคเข้าไปเอาของกันนะแล้วไงต่อ
เข้าไปหยิบของก่อนตรงนี้เป็นของแถมเฉยๆนะ
อ่าฮะ
เราออกจากนี้ไปออกจากปราสาทไป จากโบสถ์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอสถานที่เนี่ยแล้วเลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวา
ปึ๊บ
เออแล้วก็ขวาอีก เห็นไหมมีทอร์นาโดมีทอร์นาโดไว้ขวาอีกขวา
ตกแม่น้ำนะ ตก ตกแม่น้ำไม่ได้นะไหน อ๋อเออแล้วไงขึ้นไปเลยเหรอ
เออ ขึ้นไปเลย
โบ
คราวนี้เราขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเตรียมตัวบัฟได้เลยมันยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเห็นไหมน่ะ
โอ้
อุ้ย
ลุมลุมเท่านั้น
อุ้ย
ทำเท่านั้นถึงจะชนะกูต้องให้กูลุมเท่านั้น
มาดูกันว่าเราได้อะไรเอาบ้าง
ได้หอกว่ะ
นี่ไงได้หอกหอกมันนี่แบบ มันมี skill ด้วยนะหอกเดี๋ยวลองใส่ใช้ดูเลย แล้วก็ได้ชุดใช่ไหม
ไม่ได้ ชุดไม่เห็นเลยอ่ะ เดี๋ยวนะขอดูก่อนนะ ได้หอก
เออ
เออนี่ไงศึกษานี่ได้นี้มาอุ้ยแรงนะเนี่ย
ลองใส่แล้วใช้ skill ดูก็จะเหมือนไอ้ skill ที่มันใช้กับเราเลย
อ๋อที่มันแทงพัวมาเมื่อกี้เหรอ
ที่มันเป็นไฟอ่ะ
เออลองดิลองดิ
ลง เลย โอเคลองปึ๊บ อย่าไม่ตีบวกไม่ต้องตีบวกนะดูสภาพ
ลองเลยลองแค่นี้แหละ
เออดูสภาพก่อน นี่สว่างเลยมา
เอ
เข้าท่าอยู่
อ โอเคยังไงเนี่ย
ไอ้ชุดมันไม่ได้
ชุดไม่มี
drop เว้ยต้องเดินเข้าไปเก็บ
อ๋อ
มัน เข้าอยู่มันเข้าอยู่เดินเข้าไป ข้างหลังหันหลัง อยู่ในต้นไม้นั่นแหละ เออ
ไหนว่าต้นไม้โอ้โหมันตื่นนึกมาสู้ตอนกลางคืนทุกทีเลยกูเนี่ย
เออ
อ๋อนี่ไงเนี่ยเหรอ
เออเปิดหีบเลย
แหมโอ้โห
เนี่ยได้ครบเซตเลยปึ้ง
โอ้โหโอ้โหครบเลย
ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ใครที่เห็นแล้วชอบก็ลองไปหามาใช้กันดูนะครับ
เดี๋ยวขอดูนะพี่ส้มจุกใส่แล้วหน้าตาจะหล่อเหลาเอาการขนาดไหน โอ้โห
เนี่ยครบเลย เออถ้าใส่หมวกนี่คือใช่เลย
โอ้โห กูไม่ต้องวิ่งเลยดีกว่า นี่
<laughs>
กูกดวิ่งเลยนะกูจะบอกให้ฟัง
มันหนักชุดมันหนักถ้าเกิดอัพ
กูวิ่งนี่อ้าวดูนี่ก่อนดิดูสเตมินานี่ นี่กูกดวิ่งเลยนะ เนี่ยคือม้วนนะ
ไม่ได้แล้วเพราะว่า ไม่ได้อัพความทนทานนะ
ไม่ได้อัพดูดิแล้วดูให้ดูสถานะ
เออ
ความทนทาน24ใช้ไม่ได้นะจ๊ะ
อืม
น้ำหนักอุปกรณ์91แบกได้70เนี่ยเดินได้ก็บุญแล้วมันบอก
ก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ลองไปหามาใช้กันดูนะครับผม
โอเค
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วมาพบกันใหม่คลิปต่อไปสนุกแน่นอนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ